ปั๊บอ่า ปั้งขึ้นอย่างนี้ปั๊บอ่าเห็นไหมเตงแรงเตงแรง ปั๊บอ่าเห็นไหมครับปุ๊บพยายามยกขารับเห็นไหมครับอ่าสวัสดีครับนี่พบกับผมโค้ชนายนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธียกบังนะครับยกบังแบบไหนที่ว่าคู่ต่อสู้เราเตะมาเงี้ยจะไม่เข้าลำตัวเราหรือว่าเขาเตะขาเราเราจะยกยังไงเพื่อว่าไม่ให้ขาเราเจ็บวันนี้ผมจะมาสอนกันครับแต่ก่อนจะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันวิธียกบังครับมีสองจุดที่เราจะยกบังนะครับหนึ่งคือลำตัวสองคือขาเราเพื่อเขาโจมตีขาเราจะยกบังยังไงครับจุดแรกแล้วคือลำตัวที่ผมจะอธิบายให้ฟังว่าเราจะยกบังแบบไหนครับอ่ะอย่าผมบอกกันนะผมเป็นมวยซ้ายถ้าเกิดใครเป็นมวยขวาก็แค่กลับข้างแล้วก็ทำตามทำได้เหมือนกันหมดนะครับวิธีการยกบังลำตัวยกง่ายๆเลยครับคือใช้ขาหลังอ่ะอย่างผมกัดมวย ผมถนัดซ้าย ขาซ้ายอยู่หลังแต่ถ้าเกิดใครถนัดขวาก็ ขาขวาอยู่ข้างหลังก็จะใช้ขาที่เราถนัดไว้ยกบังนะครับอ่าอย่างผมถนัดข้างซ้ายเวลาคู่ต่อสู้เตะมาเราก็ยกบังอ่าเห็นไหมครับยกบังฟ้าบอ่าเดี๋ยวผมบังให้ดูก่อนนะครับบังเห็นไหมครับ ฟ้าบอ่า ฟ้าบอ่าแต่คราวนี้วิธีการยกบังคือยกง่ายๆเลยคือเรากัดมวยของเราปกติอย่างนี้ครับ แต่เวลาคู่ต่อสู้เตะมาปุ๊บเรายกขาขึ้นมาเลยปุ๊บเห็นไหมครับเราพยายามยกขาขึ้นมาให้ชนกับศอกเราเลยให้หัวเข่าตรงนี้ครับนี่ให้หัวเข่าตรงนี้ชนกับข้อศอกตรงนี้นะครับแต่แม่ไม่ชนแรงนะคือว่ายกมาแค่ให้ติดกันเฉยแต่บางคนคือว่ากลัวบังไม่ทันในยกปุ๊บศอกปักตรงน่องตัวเองเจ็บ <laughs> อย่างนี้คือบังแล้วเจ็บเองครับแต่ถ้าเกิดบังง่ายๆคือว่ายกแค่ติดพอครับอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าดูการมวยยกบังฟึบเห็นไหมครับอ่ายกบังฟึบยกขึ้นมาเฉยเห็นไหมครับยกขึ้นมาปุ๊บและอีกอย่างหนึ่งคือการยกบังทุกครั้งปลายเท้าเราต้องแบบว่าต้องยืดตรงทุกครั้งนะครับเนี่ยอย่างผมยกบังเห็นไหมครับปลายเท้าผมก็เห็นไหมปลายเท้าผมก็ยืดสุดนะแต่ถ้าเกิดเรายืดไม่สุดอย่างเงี้ยอย่างนี้คือไม่ถูกนะครับเราต้องยืดปลายเท้าทุกครั้งนะครับเวลาที่เราบังแล้วจะมีคนที่เข้าใจผิดในการบังนะครับคือว่าเอาข้อศอกลงไปหาอย่างนี้ครับเอาข้อศอกลงไปหาอย่างนี้อย่างนี้คือการยกบังที่ผิดนะครับถ้าเกิดยกบังที่ถูกคือว่าตั้งแขนอยู่กับที่ แล้วก็เอาขาขึ้นมาเห็นไหมครับ เอาขาขึ้นมาเอาขาขึ้นมาปุ๊บ ปุ๊บแล้วคราวนี้ถ้าเกิดคู่ชกเราเป็นคู่ชกเราตัวสูงเราก็ต้องสปริงขึ้นทุกครั้งเห็นไหมครับสปริงขึ้นทุกครั้งอย่างผมยกบังเนี่ยผมก็มียกบังปุ๊บเขาเตะมาปุ๊บเราก็ยกบังสปริงขาขึ้นทุกครั้งแต่บางคนก็ไม่ค่อยสปริงนะแค่แบบเขาบังเก่งแล้วเวลาเขานั่งเขาบังก็ยกขึ้นมานิดเดียวเงี้ยอ่านี่คือว่าคนที่เขาแบบว่าบังจนแบบว่ารู้ว่าคู่ต่อสู้เตะมาไงเขาก็จะไม่ค่อยสปริงนะครับแต่ถ้าเกิดฝึกใหม่ๆผมอยากให้ยกขาสปริงขึ้นสุดแล้วก็ไปเท้าเหยียดแล้วแล้วก็ยกหัวเข่าให้ติดศอกอย่างนี้นะครับนี่คือแบบว่าจุดเริ่มต้นเลยถ้าเกิดเขาเตะมาอีกข้างหนึ่งเราจะใช้ขาไหนบังก็เอาขาหน้าบังง่ายๆเลยคือว่าภาษามวยคือบังแข้งหน้าคือเอาแข้งหน้าบังคือเห็นไหมครับคือยกมาปกติเห็นไหมครับมันจะยกง่ายกว่าขาหลังนี่นะครับเนี่ยการมวยมาปุ๊บเขาเตะมาปุ๊บยกบังเห็นไหมครับตั้งฉากยกบังเห็นไหมครับ ตั้งฉากยกบังอ่าแต่บอกอีกอย่างหนึ่งครับตอนที่เราบังทุกครั้งเราจะไม่บังตรงนี้นะครับเราจะบังไปข้างหน้า เราจะพยายามบังไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับอ่าอย่างขาหลังกันขาหลัง พอผมยกบังปุ๊บผมจะยกบังไปข้างหน้าเราจะไม่ยกบังตรงนี้นะ ยกบังตรงนี้ไม่ได้นะครับเราต้องยกบังไปข้างหน้าอย่างนี้เห็นไหมครับนี่ยกบังไปข้างหน้าอย่างนี้ถ้าเกิดบังแบบนี้นะครับเวลาคู่ต่อสู้เตะมาปุ๊บมันจะเข้าหน้าแข้งเต็มๆแต่ถ้าเกิดบังตรงๆนี้บางทีอาจจะไม่เข้าเขาเตะเข้าลำตัวเราก่อนเพราะว่ามันเป็นมุมตรงนี้ไงแต่ถ้าเกิดเราบังไปอย่างนี้ปุ๊บมันจะนักแข้งปะทะนักแข้งเลยครับแต่ถ้าเกิดใครเป็นนักมวยแล้วอย่างที่ว่าเขาเป็นนักมวยที่เก่งๆเขาจะใช้จังหวะขาหน้าบังอย่างเดียวครับอย่างอย่างคู่ต่อสู้เตะมาปุ๊บเราใช้จังหวะขาหน้าบังคู่ต่อสู้เตะข้างนี้มาปุ๊บเราใช้ขานี้บังนะครับจะใช้แค่จังหวะขาหน้าบังแต่ ผมจะบอกนะคือว่าพวกที่เขาแบบว่าเป็นนักมวยอาชีพหรือว่าเก่งๆหรือว่าเซียนๆนะแต่อย่างผมผมก็ไม่ใช้ขาหน้าบัง ผมว่าไม่ได้แบบว่าเก่งขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดพวกที่แบบว่าเก่งๆเหมือนพี่สามารถพี่สมรักพี่แสนชัยเงี้ยเออเขาใช้จังหวะขาหน้าบังได้คือว่า ไอ คิว เขาเก่งสุดยอดแล้วครับอ่าแต่ถ้าเกิดเราฝึกกันใหม่ๆคือบังให้ถูกพอครับยกบังเขาเตะครั้งนี้มายกบังเขาเตะครั้งนี้มายกบังแต่ถ้าเกิดเราฝึกแล้วเราอยากทดลองว่าอยากใช้ขาหน้าบังเราก็ต้องทำสองตัวนี้ให้ถูกก่อนถ้าเราทำถูกปุ๊บเราสามารถฝึกขาหน้าบังได้เลยแบบเขาเตะมายกบังเขาเตะมายกบังเงี้ยอ่ะเราก็สามารถฝึกได้ครับแต่ทางที่ดีคือว่า เราต้องทำให้ถูกทั้งสองฝั่งก่อนนะครับแล้วการบังจุดที่สองคือ การบังเขาเตะขานะครับคือการบังเตะขาก็บังง่ายๆคือว่ายกเหมือนกันครับแต่แค่ยกอยู่ในระหว่างขาน่องครับตรงนี้ครับยกอยู่ในระหว่างนี้อย่างเขาเตะมาปุ๊บเรายกบังขนาดนี้เขาเตะมาเรายกบังขนาดนี้เขาเตะมาเรายกบังการยกบังขามันก็จะยกบังง่ายๆกว่าการยกบังลำตัวนะครับอ่ะแบบว่าเขาเตะมาปุ๊บเรายกบังยกบังไปข้างหน้าเขาเตะมาเรายกบังแต่ถ้าเกิดการยกบังขาทางที่ดีนะผมแนะนำใครที่เป็นนักมวยอยู่คือใช้ขาหน้าบังดีที่สุดครับคือว่าเราจะยกบังง่ายเพราะว่าขาหน้ามันใกล้คู่ต่อสู้เวลาเขาเตะมาเรายกบังได้เวลาเขาเตะมาเรายกบังได้เห็นไหมครับเตะมาเรายกบังได้เห็นไหมครับแน่ถ้าใครบังเก่งแล้วก็ใช้ขาหน้าบังดีที่สุดครับถ้าเกิดผมสาธิตคนเดียวมันอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมขอเชิญพี่บอยรีวิวของเข้ามาเตะผมแล้วผมจะยกบังไงครับขอเชิญพี่บอยรีวิวของครับผมดูเข้ามาพร้อมขนมครับตอนนี้ครับก็ <laughs> ขนมแม่พี่บอยเกิดใครสนใจที่อยากซื้ออยากกินแล้วแต่กินขนมแม่พี่บอยไม่ได้อ้วนมากอะไรนะ
ไม่อ้วน
คือว่าแกใช้แกของที่
ใช้ของดี
ใช่ของดีครับอ่าพอเรื่องขนมพอแล้วตอนนี้ก่อนอย่างแรกที่จะให้พี่บอยเตะผมคือว่าเราต้องใส่สนับแข้งเพื่อ save เพื่อว่านักแข้งพี่บอยอ่อนแอ
ไม่ให้นายเจ็บ
ไม่ให้ไม่ให้เจ็บกันทั้งคู่ครับอ่านี่ก็สนับแข้งของราชาบ็อกซิ่งนะถ้าเกิดใครสนใจก็เดี๋ยวมีลิงก์ใต้คลิปนี้ก็กดซื้อได้นะครับอ่าอย่างแรกใส่สนับแข้งก่อนโอเคครับตอนนี้ก็ใส่สนับแข้งเรียบร้อยแล้วอ่าอย่างแรกคือบังลำตัวเดี๋ยวผมให้พี่บอยเตะขึ้นลำตัวผมอ่ะพี่บอยกัดมวยกัดมวยทั้งคู่อ่ะพี่บอยยกเตะมาเลย ปั๊บอ่าเห็นไหมเตะแรงเตะแรง ปั๊บอ่าเตะสูงเตะไม่สูงก็เราอ่าเตะสูงมาก
สูงสูงนะ
ปั๊บอ่าเห็นไหมครับถ้าเกิดเรายกบังถึงศอกเขาเตะไม่เข้าลำตัวเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราใช้แขนลงไปเพื่อรับอย่างนี้อ่ะพี่บอยเตะมา เห็นไหมครับมันจะไม่มันจะไม่โดนหน้าแข้งมันจะโดนแขนเราเพื่อเผลอเขาเตะเข้าก้านคอเลยอ่ะ
อ่า อ๋อ อย่าก้มรับ
พยายามอย่าก้มรับถ้าเกิดเขาเตะมา พยายามยกขารับเห็นไหมครับอ่าแต่ถ้าเกิดพี่บอยสูงกับผม ผมบังแบบว่าเริ่มจะเข้าแขนแล้วผมจะสปริงขาช่วยอ่ะพี่บอยเตะมา เพิ่มเห็นไหมครับสปริงขาช่วยมันจะทำให้เราสูงขึ้นกว่าเก่าอ่ะพี่บอยเตะมาอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
เพิ่มเห็นไหมอ่ะสปริงขาช่วยมันจะเพิ่มความสูงให้เราได้เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคือใช้ขาหน้าบังอ่ะอย่าให้พี่บอยเตะขาหน้าฝั่งนี้อ่ะโอเคกลับมาอยู่ฝั่งนี้ให้พี่บอยกลับมาอยู่ฝั่งนี้อ่ะ
อ่า
อันนี้คือจังหวะใช้ขาหน้าบังก็เหมือนใช้ขาหลังบังครับคือยกขึ้นมาเฉยอ่ะเตะมา ปั๊บอ่ะเห็นไหมครับใช้ขาหน้าบังเตะมา ปั๊บอ่ะแต่พี่บอยเตะขาหน้าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
เตะยังไงขาหน้าอ่ะ
คือว่าขาหน้าคือยกยังหวะอย่างเงี้ยยกขึ้นอ่ะเพิ่มมายกขึ้นมาปั้งขึ้นอย่างนี้แต่พี่บอยเพื่อ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
ผมไม่เคยสอนพี่บอยเตะขาหน้าอ่าใช่
ไม่เคยเตะขาหน้าเลย
อ่าแต่มันก็จะตะกุกตะกักนิดนึงแต่ว่า นี่คือสอนวิธีการยกบังโอเค
อ่า โอเค
อ่าพี่บอยเตะมา ปั๊บอ่าเห็นไหมครับ
นะ
ยกเขาเตะขาหน้ามาเราก็ยกบังได้เขาเตะขาหลังมาเราก็ยกบังได้อ่าต่อไปคือเตะขาอ่าพี่บอยกลับไปอยู่ตรงนี้อ่า
เตะ อ่าเตะขา
เตะขาคือเตะง่ายๆเลยผมจะให้พี่บอยเตะให้โดนต้นขาเลยนะแล้วผมจะยกบังอ่าพี่บอยเตะมา ปั๊บอ่าเห็นไหมครับอ่าเตะมาปั๊บอ่าเห็นไหมยกบังทันแต่ที่ผมบอกว่าถ้าเกิดเราใช้ขาหน้าบังมันจะเห็นผลกว่ารู้ไหมเห็นผลเพราะอะไรพี่บอยลองเตะมา
อ่า อ่า จะเตะขานี้นะ
ถ้าจะเตะขานี้นะอ่าเตะมาปึ๊บ
อ่าอ่า
แต่ถ้าเกิดเขาเข้ามาใกล้ปุ๊บพี่บอยยงยกขามายกขามาปุ๊บหัวเข่าเราสามารถโดนตรงหัวเข่าเขาได้อ่าจุดนี้คือจุดอันตรายจุดหนึ่งที่ว่ามวยเตะขาต้องระวัง
อ่า อ่า
อย่างผมจะเข้าไปเตะขาพี่บอยพี่บอยลองบังขาหน้า
ปั๊บ
ปั๊บเห็นไหมครับถ้าเกิดเราพลาดเข้าไปอีกนิดนึงคือว่ามันจะโดนจุดน่องแล้ว
กลายเป็นว่าเราโดนเจาะยางแทน
ใช่เป็นเราโดนโจยางแทนคือว่า
อ๋อ
ขาหน้านี่คืออันตรายนะจังหวะบังขาพี่บอยลองเตะมาใหม่ เห็นไหม
ปังอ่า
มันจะถึงมากอ่ะพี่
มันถ้าเกิดขานั้นรับมันจะอยู่ตรงนี้
ใช่มันจะโดนตรงนี้
แต่ถ้าเกิดเอาขาหน้ารับมันจะขึ้นมาเข่า
ใช่มันจะขึ้นมาเข่าเลยมันจะมันจะอันตรายมากแล้วจุดที่ไม่ควรทำคือว่าเวลายกบังคือว่าไม่บังตรงอย่างนี้คือว่าให้บังไปข้างหน้าถ้าเกิดเราบังตรงไม่ไม่ยื่นขาไปข้างหน้านะ
อืม
มันจะมันจะเจ็บโอเคอ่ะพี่บอสเตะมา
อ่า
ปั๊บเห็นไหมครับ
ปังอ่า
มันจะเข้าแล้ว
คือมันจะ
มันมันจะเข้าพอดีเลยเพราะว่าเราบังอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเราบังไปข้างหน้าอ่ะพี่บอสเตะมา
ปังเข้านี่แทน อ่า
ปึ๊บเห็นไหมเราจะใช้จังหวะบังไปข้างหน้ามันจะเห็นผลเยอะกว่า
มันบังได้มิดกว่าพูดง่าย
ใช่มันบังนิดคือว่าอันนี้คืออาจจะหลุดได้
ๆอ่า
และอีกแบบหนึ่งที่ผมบอกไว้คือว่าคนเก่งเขาจะใช้แค่ขาหน้าบังพี่บอยอย่างพี่บอยเตะเตะบนมาพี่บอยเตะบนมาปึ๊บเขาจะใช้ขาหน้าบัง
อืม อ่า
อ่าอย่างเงี้ยพี่บอยเตะมา ปั๊บเขาใช้ขาหน้าบังแต่ถ้าพี่บอยเตะขานี้เขาก็ใช้ขานี้บังคือว่าอันนี้คือแบบว่าคนที่เขา
อ่า
ไอ คิว ดีๆแต่สำหรับตัวผมผมใช้ขาหลังบังคือว่ากลัวพลาดเวลาที่เขาเตะมากลัวพลาดเพราะว่านักมวยไทยคือว่าโดนแข้งโดนแข้งมันสามารถแพ้กันได้เลยครับแต่ถ้าเกิดเราไปออกกำลังกายเราก็
อ่า อ่า
สามารถบังได้ทุกแบบแหละแต่ก็ฝึกให้ถูกต้องทุกแบบก่อนครับคลิปนี้ก็จบลงนะครับวิธีบังนะใครที่อยากไปฝึกก็ยกบังให้ถูกต้องนะครับถ้าเกิดใครชอบใจผมสอนมวยสองคนเนี่ยอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ผมด้วยนะช่องโค้ชนายกับช่อง
รีวิวของครับ
รีวิวของครับผมคลิปนี้ก็ไปก่อนครับบ๊ายบาย